Hi guys สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านทั่วโลกนะคะ เอฟ ซี ทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะคะ วันนี้เอิญจะพามาเก็บเห็ดสมองนะคะ วันนี้จะได้กันหรือเปล่าค่ะ เราตามไปดูกันเลยค่ะ ดูสภาพเห็ดที่จะเกิดก็คือ สภาพภูมิประเทศที่จะเกิดนะคะ พื้นที่ที่จะเกิดก็คือที่ที่เขาตัดต้นไม้ใหม่ๆนะคะ นี่ที่จอดรถค่ะ มีที่ย่างมกราเขาด้วยแต่ว่ามันเป็นของส่วนบุคคลเขาเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะมีนะคะ แต่เราจะเดินไปทางนี้ค่ะ ทางนี้ก่อนนะคะ เราจะไปทางนี้ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ไปเลยค่ะจะเดินไปนะคะ เนี่ยข้างทางก็มีนะคะ รู้สึกว่าจะเจอแล้วนี่ค่ะ แต่ยังดอกเล็กอยู่เลย นี่ค่ะเขาแหละ ดอกเขายังเล็กอยู่เลยค่ะพี่น้อง แต่ก็ตัดได้นะคะ ใส่ถุงมือดีๆนะคะ แต่ดอกไม่ใหญ่เลย ยังดอกเล็กอยู่เลย นี่ค่ะ เจอแล้วข้างทางก็เจอ ถนนแถวนี้รถไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นถนนนอกเมืองเนาะ มันก็จะมีวิ่งอยู่เฉพาะคนเข้าอยู่ข้างในนู่น อันนี้ก็ตามไปดูข้างในเลยค่ะ ได้แล้วดอกแรกแหกหมานค่ะพี่น้อง นะคะ นี่ไง ดอกหนึ่งก็ยังเล็กอยู่ค่ะ ติดริดปิดลิดอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้จะไม่เอาค่ะนะ เอาไว้ก่อนยังดอกเล็กๆอยู่ ดอกก็ยังไม่ค่อยใหญ่เนาะ พูดถึง ดอกยังไม่ใหญ่เลย เนาะ หาช่วยกันเด้อพี่น้อง ตาร้ายก็อย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่ายางหาค่ะ ยางหาเด้อค่ะเด้อ บ่ได้ว่ามาเก็บเอาเห็ดอยู่ในอันที่เขาเพาะไว้เด้อค่ะนะ บ่ได้เก็บเห็ดในโรงเด้อค่ะเด้อ ยางหามันก็ต้องมีสั่นแน่เนี่ยล่ะ จังใดจังใดก็ขอโทษขออภัยกันไปหลายๆค่ะพี่น้องยางก็สิยางหาไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง นี่นะคะพี่น้อง มีแต่ดอกบ่ค่อยใหญ่ค่ะพี่น้อง ดอกยังน้อยๆอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่ขออนุญาตเก็บภาพกันด้วยค่ะพี่น้อง เจออีกแล้ว นี่ก็ดอกหนึ่งค่ะพี่น้อง นี่ก็ดอกหนึ่งนะคะ ขออนุญาตตัดกันเลยพี่น้อง แตกค่ะพี่น้อง เป็นเห็ดที่เปราะบางมากๆค่ะ ที่ที่แรกว่าจิบ่เอาดอกดอกน้อยๆ คือจิบ่ได้มาอีก เราจัดการเก็บซะ เก็บเรียบซะ เราก็จะเดินเลาะไปเรื่อยๆนะคะ มันจะมีอีกบ่ ถ้าเจอมันก็ต้องเจอเรื่อยๆแหละ นี่ไงคะอีกดอกหนึ่งค่ะ แต่ดอกยังว่านะคือว่าล่ะดอกมันยังบ่ค่อยใหญ่เนาะ นี่ ดอกไม่ค่อยใหญ่ ดอกยังเล็กๆอยู่เลย แต่ที่จริงก็หลายเหมือนกันนะเนี่ย มองเห็นไกลๆอยู่ นี่ค่ะพี่น้องหาซอยกันเด้อพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้องดอกนึงค่ะ นี่พี่น้อง นี่ค่ะต้นไม้เพิ่นเริ่มปลูกแล้วค่ะนี่ เริ่มปลูกแล้ว เพิ่นตัดแล้วเพิ่นก็สิปลูก มันจะเกิดในช่วงที่ว่า เขาตัดไม้ใหม่ๆ จะมีกิ่งไม้ใบไม้ร่วงลงมา เขาก็จะเป็นปุ๋ย เขาเขาก็จะมีเชื้อ เขาก็จะออกค่ะพี่น้อง แต่ก็จะมีรอดสายตาเนี่ยจักหน่อยเด้อพี่น้อง เนี่ยข้าง ถนนนี่ค่ะบ่ได้ไกลเลยนี่ ได้แค่นี้แล้วนี่ ติดติดกันนี่แหละค่ะพี่น้อง เอิ้นจะหาหาไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องจักจะมีบ่มี อยู่กัวปีโอจังดอกใหญ่ ตรงที่ อยู่กับแฟน บ้านแฟนน่ะดอกใหญ่นี่ดอกน้อยๆ ดอกน้อยๆ มีอีบอมีอีบอ หาบ่พอแล้ว เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาย่างหาคนเด้อพี่น้อง ก็คือว่าแล้วเราบ่ได้ปลูกไว้เนาะ ดูสถานที่เขา ได้ประมาณนี้ค่ะ ยังไม่เยอะนะคะ เนี่ย กันค่ะ เพราะว่าดอกเห็ดอันนี้มันมีพิษค่ะพี่น้อง ทั้งไทยทั้งลาวผสมกันตามสไตล์อื่นๆนี่แหละค่ะ ย่างหาไปเรื่อยๆค่ะพี่น้อง เจอแต่หมองเงินหมองเดียวอะทางนี้บ่เห็นเลยอะ ทางนี้บ่เห็นเลย ทางนี้บ่เกิดหรือเปล่าหรือยังไง แต่ ภูมิประเทศอย่างนี้มันน่าเกิดนะแต่ทำไมมันไม่มีเนาะ แต่เขาต้องตัดใหม่ๆอยู่เลยเนี่ยเขาตัด ตัดแล้วเขาก็จะปลูกใหม่เนี่ยต้นสน ไม่ใช่ที่ของเรานะคะ ที่ของชาวบ้านค่ะ แต่เรามาหาค่ะ <laughs> เอินมาหาที่ของชาวบ้านประจำนั่นแหละค่ะ บ่มีค่ะพี่น้องหาบ่พอ นะเอิญก็จะหาไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง พ่อผู้ใดจังสิทายเด้อค่ะเด้อ เฮ็ดแรกของปีค่ะ พี่น้องเอ้ย ฝั่งกระนุ้นไปเดินหาไม่มี มีแต่ฝั่งใกล้ๆรถนี่แหละค่ะพี่น้อง ฝั่งใกล้ๆรถนี่ค่ะพี่น้อง เบิ้งค่ะพี่น้อง ปื๊ด นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่นี่สามดอกอยู่น้ำกันนี่ค่ะพี่น้อง ขออนุญาตกันเด้อ สองดอกค่ะดอกเล็กๆ อีดอกหนึ่งค่ะ เขายังเล็กอยู่เลย ขนาดเบื่อนะแต่อีหอยทากยังกินเลยค่ะเนี่ย เขาเป็นเห็ดเมาค่ะต้องต้ม ต้มสามน้ำเลยพี่น้องต้มอยุดที่โล่งแจ้งนะคะพี่น้อง ได้แค่นี้ละค่ะ เเลาะไปเรื่อยๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะหมองนึง เอ๊ะมีดอกหน่อยๆอยู่ เขาเพิ่งเกิด ว่าว่าเป็นวันหยุดแต่ก็เลยมาเลาะเล่นซื่อๆมีรถเข้ามาด้วย <laughs> รถผู้ชาย สรุปแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละค่ะพี่น้องได้ไม่เยอะ ได้ประมาณกี่ดอกจาก ครึ่งกิโลพี่น้อง เห็ดมันเพิ่งออกเนาะ เดี๋ยวสักสองอาทิตย์ค่ะมันเลาะเบิ่งใหม่ค่ะ ถึกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เอิญด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะคะ กดกระดิ่งดำไว้ด้วยเด้อ บ๊ายบายค่ะ